รีวิวเครื่องแลกเหรียญร้าน Kong Automation
ภายนอกนะครับ สวยงามครับ สีสันลวดลายสั่งได้นะครับ ทางร้านมีบริการออกแบบฟรี โลโก้อันนี้ลูกค้าก็ออกแบบเองนะครับ สีสันลวดลายลูกค้าสั่งได้นะครับ อ่าเริ่มต้น ถ้าขึ้นโค้ดอย่างนี้นะครับ คือด้านในไม่มีเหรียญนะครับ จะไม่สามารถสอดแบงค์อะไรได้ เราต้องเติมเงินเหรียญก่อนนะครับ ด้านใน สมมุติว่าเติมไปสามร้อยบาท หรือว่าสามสิบเหรียญนะครับ เราต้องกดเซตตรงนี้นะครับ ครั้ง กดกดเซตแล้วมันจะขึ้น F อย่างนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้เติมไปสามสิบเหรียญก็คือกดสามครั้งนะครับ กดมันจะขึ้นทีละสิบเหรียญนะครับ ดูสิบ ยี่สิบ สามสิบ นี่ครับ สามสิบเหรียญ สมมุติว่าหยอดเกินนะครับ เราสามารถกดลบทีละสิบเหรียญได้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลบได้นะครับ เราเติมไปสามร้อยบาทคือสามสิบเหรียญนะครับ เสร็จแล้วเรากดตัวเซตตัวเดิมนะครับ ให้มันขึ้น Open ใช้งานได้นะครับ โอเค มาทดลองกันเลย หยอดไปยี่สิบ แล้วไฟจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เงินก็จะออกมายี่สิบอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยากเช็คยอดเงินเราก็กดเซตได้นะครับ เมื่อกี้เติมไปสามสิบหยอดไปยี่สิบบาทสองเหรียญก็จะเหลือยี่สิบแปดนะครับ แต่ถ้าเหลือ แต่ถ้าเหลือต่ำกว่ายี่สิบเหรียญมันจะ มันจะขึ้นโค้ดนะครับ มันจะขึ้นตัดการทำงานนะครับ ให้เราเติมเงินใหม่นะครับ โอเคครับ